ยกกองทัพแคมรี่มาอัปเดตให้ดูค่ะพี่ๆรถสไตล์ท่านผู้บริหารรถหน่วยงานประวัติศูนย์สำหรับใครที่กำลังมองหารถประวัติศูนย์เกรด A พี่ๆค่ะคัดโครงสร้างมาให้แล้วเรียบร้อยทุกจุด ดอกเบี้ยเริ่มต้นเบาๆ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่ๆค่ะวันนี้มีทุกรุ่นย่อยนะ ใครที่กำลังมองหาตัวรถประวัติศูนย์ไว้ใช้งานพี่ๆอย่าพลาดรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันแคมรี่เกรดเอพี่ๆค่ะ วันนี้อยู่กับอันอีกแล้วนะคะ บริษัททออโต้นะคะ ถนนมีนบุรีพี่ๆค่ะ ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะคะ อันนี้อยู่ที่สาขาที่หนึ่งค่ะพี่ๆ วันนี้หนูมาอัปเดตรถหรู D-Segment ให้ดูกันนะคะ เป็นรถสไตล์ท่านผู้บริหาร แบรนด์หลักของเราเลยนะคะ แบรนด์ Toyota พี่ๆค่ะมีทั้ง Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า นะคะ ที่เป็นไฮบริด แล้วก็เป็น สองจุดห้า จี แล้วก็เป็น สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมด้วย มีสูงสุดคือ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียม ตัวท็อปสุดเลย เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ เป็นรถประวัติศูนย์ใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นพี่ๆค่ะ เพิ่งปลดมานะคะ ปลดระวางมาบางคันนี่ไม่หลักหมื่นนะ บางคันไม่แสนต้นๆ ราคาดีๆพี่ๆค่ะ ราคาหายไปจากป้ายแดงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนใครที่กำลังมองหาอยู่พี่ๆอย่าพลาดรับชมนะคะ ในคลิปเต็มคลิปนี้นะ ใครที่สนใจนะคะ อยากทราบรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมทัก inbox สอบถามหนูได้เลยนะคะ โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น ไลน์ เอ เอ็น หนึ่ง เก้า แซด นะพี่ๆ วันนี้มีสีขาว สีดำ สีพิเศษ สีเป็นสีบราวนี่ สีน้ำตาลนะคะ หรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินตัว สองจุดศูนย์ จี นะ เดี๋ยวพาดูหมดเลยทุกคันวันนี้อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตขึ้นด้านบนนะคะพี่ๆ มานะคะ เรามาดูเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถกันนะ จอดเรียงรายอยู่ด้านหน้านี้นะคะ มีแต่แคมรี่ทั้งนั้นเลย และเป็น Camry Gen แปด หน้า new นะคะพี่ๆ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญานะคะ บอกเลยว่าได้ในราคาคุ้มๆ มาดูคันแรกกันก่อนเลยสีขาวคันนี้นะ เดี๋ยวหนูให้ดูท้ายก่อน ท้ายหล่อๆแบบนี้เลยพี่ๆ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ไมล์ประมาณแสนกลางๆนะคะ กับราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ถูกนะพี่ๆ ตัวนี้เป็นตัวน้ำมันล้วนสีขาวมุกด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ สี่ จุด กล้องถอยเดิมโรงงานแบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลย ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องน้ำมันล้วน สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนกลางนะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ ดิสเบรกนะคะ สี่ล้อ มือเปิดเซ็นทรัลล็อกนะคะพี่ๆ ภายในได้เบาะหนังสีดำนะคะ ภายในเนี่ยจะ two-tone มาสีดำทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็เป็นสีขาวมุกปี สิบเก้า เครื่อง สองพัน นะคะ ด้านหลังมีช่องปรับลมแอร์อากาศมาให้พร้อมจุดชาร์จ ยู เอส บี อีก สอง จุดนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ กระจกออโต้สี่บานเลยด้านข้างนะหรูหรานะคะดี segment มากๆพี่พี่ขาและเป็นรถประวัติศูนย์รถหน่วยงาน ราคาดีนะออกห้างป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณล้านสี่ล้านห้า ตอนนี้นะคะธออโต้ขายอยู่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้หรูๆสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ไปใช้งานนะคะพวงมาลัย multifunction นะสามก้านแบบเดิมโรงงานหนังเดิมนะคะเป็น push start นะไฟหน้าออโต้นะคะระบบ traction control มีมาให้ เบาะหนังปรับไฟฟ้า และพวงมาลัยนะคะอ๋อและเกียร์อัตโนมัตินะมีมาให้แล้วเรียบร้อยเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold จอกลาง touch screen นะคะมีเซ็นเซอร์ถอยกะระยะถอยจอดให้ทุกอย่างทุกจุดนะคะ สภาพสวยมากกระจกตัดแสงได้แบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะพี่พี่หกแสนแปดหมื่นเก้าพันนะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน สภาพตัวรถสวยเลยนะปรับเซตที่นั่งตำแหน่งคนขับได้สองตำแหน่งเป็น Memory Set นะปรับกระจกไฟฟ้ากระจก central lock แล้วก็กระจกออโต้สี่บานนะคะสำหรับใครที่สนใจสีขาวมุกคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆจากล้านสี่ล้านห้าเหลือหกแสน แปดหมื่นเก้าพันเท่านั้นได้ สองจุดศูนย์ จี หน้า new หล่อๆแบบนี้ไปใช้งานนะคะใครสนใจทัก inbox มาได้เลยนะป้ายทะเบียนเก้าหน้าเก้าหลังด้วยนะคะมงคลมากๆเลยนะเหลี่ยมสันคม body นะคะก็มาเดิมๆฝากระโปรงเนียนๆกริบๆไม่มีรอยไม่มีรอยลักยิ้มไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนนะคะไฟเลี้ยวไฟหรี่มีมาครบเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดนะคะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้นะคะใครชอบนะแคปหน้าจอทักหาหนูได้เลยนะคะ เหลี่ยมบอดี้สันคมตัวรถก็มาเดิมๆเลยไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยลักยิ้มสักจุดนะคะกระจกเดิมโรงงานรอบคันนะคะดิสเบรกสี่ล้อยางดันลอปปีใหม่ๆแน่นอนนะคะใครสนใจทักหาหนูได้เลยนะมาดูอีกคันหนึ่งพี่พี่ขาสีพิเศษเลยคันนี้นะมันเป็นสีแบบว่าน้ำตาลพูเพอร์นะคะเป็นสีน้ำตาลอมม่วงพี่พี่ คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะเป็นพรีเมียมด้วยเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะเป็นตัวท็อปสุดของ สองจุดห้า ที่เป็นตัวสองระบบ ป้ายทะเบียนได้ตามนี้เลยนะด้านหน้าของคันนี้นะคะเขาจะได้ในส่วนของเรดาร์ตรวจจับมาให้นะคะพี่ๆอันนี้นะมันจะแตกต่างจากตัวที่เป็นตัวรองนะไฟหน้าก็เหมือนกันนะคะโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime Running Light มีมาให้ไฟเลี้ยวไฟหรี่มีมาครบ เซ็นเซอร์สองจุดนะคะ เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงบอดี้เดิมๆเลยนะคะไม่มีร่องรอยฝากระโปรงไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะตัวแม็กเนี่ยนะคะจะกว้างขึ้นนะ แม็กจะแม็กขอบใหญ่ขึ้นแล้วนะคะถ้าเป็นรุ่นนี้ใส่ยางมิชลินนะพี่ๆยางมิชลินนี่น่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มิชลินปียี่สิบสามนะ สภาพตัวรถสวยเลยนะคะ น่าใช้งานมากๆ ยางก็ใหม่นะ แม็กขอบ สิบแปด นะคะ สองสามห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด เนาะ ซีรีส์ยางของเขานะคะ กระจกเดิมรอบคันพี่ๆขากระจกปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวเรียบร้อยนะคะ มี blind spot monitor มาด้วย คันนี้ท็อปสุดของตัว สอง ระบบนะคะ ไมล์อยู่ประมาณแสนกลางๆนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาเสนอขายเนี่ย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน พี่ๆ มือเปิดเซ็นทรัลล็อกนะ กระจกเดิมรอบคันนะคะ ติดในส่วนของแจ้งเตือนการขโมยมาให้แล้วเรียบร้อย ออกห้างป้ายแดงบอกหน่อยคันนี้เหลือออกห้างป้ายแดงเนี่ยประมาณล้านเจ็ดล้านแปดแสนนะคะ วันนี้เหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หายไปแล้ว เก้าแสน พี่ๆ หายไปเกือบล้านนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะเบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ สภาพตัวเบาะนี่ตึงกริบสวยมากๆ มีในส่วนของช่องระบายลมแอร์อากาศที่ขึ้นมาจากตัวเบาะให้นะคะ ตัวนี้จะมีในตัวท็อปสุดเท่านั้นนะ เกียร์อัตโนมัติมาพร้อมกับ Eco Mode Normal Mode Sport นะคะ แล้วก็โหมด อี วี เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold พวงมาลัย Multi Function มาพร้อมกับ Paddle Shift ให้ในตัวพวงมาลัย มีแจ้งเตือนการล็อกเลนให้นะคะ มีแจ้งเตือนก่อนการชนให้ รับโทรไว้เสียงเพิ่มเสียงลดเสียงทุกอย่างได้หมดเลย และที่สำคัญเลยเขาจะได้วิทยุเครื่องเสียงแบบ เจ บี แอล มานะคะ อันนี้จะมีในตัวท็อปเหมือนกันนะคะ ตัวรองไม่มีนะ เป็นเครื่องเสียงวิทยุแบบ เจ บี แอล นะ กระจกตัดแสงออโต้นะคะ หลังคาซันรูฟเปิดรับอากาศได้ เปิดลดระดับได้หมดนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวท็อปสุดของรุ่นเลย ปรับเซตตำแหน่งที่นั่งสองตำแหน่งนะคะ ปรับกระจกไฟฟ้า ล็อกกระจกแล้วก็กระจกออโต้สี่บานนะคะ เบาะตึงๆ สภาพสวยๆ คุมโทนสีเบจมาแบบนี้พี่ๆค่ะ เอาไปใช้งานกันยาวๆ หนูบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา จากหนึ่งล้านแปดแสนเหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ๆ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แสนกลาง ฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นห้าพัน ด้านหลังเอามาดู ถ้าตัวตัวท็อปสุดเนี่ย หัวหมอนเนี่ยค่ะเขาจะปรับได้ปรับเอนระดับได้ สิบ องศาเนาะ มีในตัวท็อปเท่านั้นนะคะ นี่มันจะมี pad ขึ้นมาให้ทำนะคะ นี่ เปิดม่านหลังแบบไฟฟ้าได้นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนแล้วมันจะมันจะแบบใช้งานได้ปกตินะ มีช่องวางแก้วน้ำมาให้สองตำแหน่งนะคะ ตรงนี้ก็ปรับเอนหัวหมอน ปรับได้เลยนะ นี่เขายกขึ้น เลื่อนลง ยกขึ้นได้นะคะ มีเฉพาะในตัวท็อปนะ ช่องปรับอากาศลมแอร์ก็มีมาให้พร้อมจุดชาร์จ ยู เอส บี สองจุดพี่พี่ขา บอกเลยว่าหรูหรากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่พี่แม็กอลลอยสี่ล้อนะคะ ไม่มีร่องรอยเลย ยางมิชลินนะคะทั้งสี่เส้น สภาพสวย ไฟท้าย Full แอล อี ดี เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ กล้องถอยเดิมโรงงานพี่ๆค่ะ และก็ได้ในส่วนของครีบฉลามมานะคะ เป็น shark fin นะ สภาพนี่เนียนกริบเลยนะคะ บอกเลยว่าสีนี้เป็นตัวสีพิเศษนะ หายากนะคะ หายากแล้วในตลาดบ้านเรานะ สีขาว สีบรอนซ์เงินเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ สีดำก็เหมือนกัน แต่สีพวกนี้จะค่อนข้างหายากนะ จริงๆ ถ้าป้ายแดงเนี่ยมันจะมีราคาเนาะของตัวสีที่เพิ่มขึ้นมานะ ถ้าเป็นสีพิเศษหน่อยก็จะเพิ่มขึ้นมา สองสาม หมื่นประมาณนี้ แต่ของเรานะคะ ราคานี้เลยไม่เพิ่มอะไรนะ พร้อมกับฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะ มีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะพี่ๆ ไม่มี อ่ะ ไม่มีรถมาหาเราไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวิ่งให้ไฟแนนซ์ไปหานะ ไม่มีใครมารับรถให้ไม่เป็นไร เรามีบริการส่งรถสไลด์นะคะ มาดูคันนี้นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G สีบรอนซ์เงินพี่ๆ ด้านหลังเนี่ยเขาจะเหมือนกันนะคะ เกือบทุกรุ่นแตกต่างกันตรงที่ไฟ ตัวนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี ธรรมดานะคะ เซ็นเซอร์ สี่ จุด กล้องถอยเดิมโรงงาน ไฟเบรก สเกิร์ต ทุกอย่างมาครบพี่ๆ แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลย สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่ากันนะ ใส่เป็นยางมิชลินนะคันนี้ ยางมิชลินนะคะ ยางนี้ก็ใหม่นะ ใหม่ทุกเส้นนะคะ ใหม่ทุกเส้นเลย เราดูแลให้หมดพี่ๆ ยางเก่าเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนใหม่ให้ไม่ต้องห่วง ถ้าเป็นสีดำนะอ่ะสีบรอนซ์เงิน ภายในเขาจะคุมโทนสีดำแบบนี้นะคะ สภาพสวยเหมือนเดิมนะ ช่องปรับอากาศลมแอร์มีมาให้ พร้อมจุดชาร์จ ยู เอส บี สองจุดนะ มีที่พักแขนกั้นกลางให้ปกติ มีช่องวางแก้วน้ำนะคะ แต่ว่าไม่มีแผ่นให้กดให้อะไรเหมือนตัวที่เป็นตัวพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ก็จะได้นะคะ ม่านข้างแบบแมนนวล กระจกออโต้สี่บานทุกคันนะคะ รุ่นนี้ blind spot monitor ข้างกระจกมีมานะ พวกเชื่อม อ่า พวกแจ้งเตือนการแบบ การแซงนะคะ แบบที่เราไม่รู้ตัวนะ แบบมีรถอยู่ข้างๆนะ มุมอับของสายตานะ กระจกออโต้สี่บาน ล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับเซตที่นั่งตำแหน่งของผู้ขับได้สองตำแหน่งนะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะ two-tone มาสีดำแบบนี้เลย เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮ จอกลาง touch screen นะคะ แอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะพี่ๆ รับโทรไว้เสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดนะคะ กระจกตัดแสงแบบออโต้นะ สภาพเนียนกริบนะคะ ด้านใน คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พี่ๆ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ประมาณแสนกลาง ไมล์แสนสี่หมื่นกิโลนะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆเลยแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเซ็นเซอร์ สี่ จุด อ่า เซ็นเซอร์ สอง จุดนะ กระจังหน้าแบบเดิมโรงงาน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟ daytime มีมาครบนะคะ ฝากระโปรงเดิม ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะ ไม่มีโดนแกะโดนเกลามาแน่นอนนะคะ คันนี้สภาพสวยมาก หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พี่พี่สีบรอนซ์เงินนะคะ ปี สิบเก้า ไมล์แสนสี่หมื่นกิโล ใครสนใจราคานี้ทักหาหนูได้เลยแคปหน้าจอทักมา หนูแจ้งก่อนเลยนะพี่ๆว่าภาษีพรบทุกคันนะคะ พวกหนูจัดเตรียมให้เสร็จสรรพเรียบร้อย พี่ๆไม่ต้องไปทำเองให้เสียเวลานะคะ ดูแลให้หมดเลยนะ มาค่ะพี่ๆมาดูคันต่อไป คันนี้เป็นสีดำนะ เป็น สองจุดห้า ไฮบริด เป็นตัวรองท็อปปี สองพันสิบเก้า พี่ๆป้ายทะเบียนได้ตามนี้เลยนะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น อ่ะขออภัย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถือว่าได้มาถูกมากนะคันนี้ ถือว่าพี่ๆได้ไปถูกนะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ ก็ราคาก็อยู่ประมาณล้านเจ็ดล้านหกล้านเจ็ดแน่นอนนะคะ แต่ว่าเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัวรองท็อปของตัวสองระบบนะ เหมือนกันหมดพี่ๆค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะคะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่มีมาครบ กระจังหน้าแบบเดิมโรงงาน สภาพตัวรถเนียนกริบแบบนี้เลย แม็กอลลอยนะคะ ยางเนี่ยใส่น่าจะใส่เป็นยางดันลอปไหม คันนี้น่าจะใส่เป็นยางดันลอปนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม เจ็ดแสนเจ็ด เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน พี่ๆ ได้แคมรี่ สองจุดห้า ไฮบริดนะคะ ตัวรองท็อปผ่อน หมื่นสี่พัน เท่านั้น มือเปิด Smart Entry Keyless กระจกเดิมโรงงาน Blind Spot Monitor มีมาครบนะ เดี๋ยวหนูให้ดูภายในนิดนึงนะ ออปชันมันไม่ได้แตกต่างอะไรนะ ให้พี่สังเกตถ้าพี่ดูตัวท็อปไปเมื่อกี้เนาะ มันจะไม่มีตรงปรับอากาศอ่ะของตัวเบาะตรงนี้มาให้ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอนะคะ ที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนธรรมดาไม่ได้เป็นของ เจ บี แอล แต่ว่าก็มีหลังคาสลูปมาให้เหมือนกันนะคะ ได้หลังคาสลูปมา กระจกตัดแสงแบบออโต้ พวงมาลัย multifunction มี paddle shift มาให้เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่มีการแจ้งเตือนออกนอกเลน การแจ้งเตือนก่อนการชนให้ แต่ว่าเซ็นเซอร์ทุกอย่างก็ทำงานปกตินะคะ กระจกออโต้สี่บาน central lock เนาะ ปรับกระจกไฟฟ้า แล้วก็ปรับเซตที่นั่งของตัวเบาะตำแหน่งผู้ขับได้นะคะ ตัวนี้ก็จะได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนกัน ด้านหลังนะคะ ก็จะไม่ได้ในส่วนของแพดที่ปรับในส่วนของตัวเอ็นเบาะด้านหลังมานะ ไม่มีมานะคะ มีมาในเฉพาะตัวพรีเมียม แล้วก็ได้ในส่วนของปรับอากาศลมแอร์เหมือนกันนะคะ ได้จุดชาร์จแบต ยู เอส บี มาอีกสองจุด ม่านข้างแบบ manual ม่านหลังแบบไฟฟ้านะคะ อันนี้สีดำพี่ๆคนหาเยอะนะคะ ทุกคันนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ รุ่นนี้นะคะ จัดเป็นดอกเบี้ยพิเศษได้เลยนะคะ ราคากลางทุ่มๆนะคะพี่ๆ สีดำนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หายไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนพี่ๆผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน นะคะถ้าใครสนใจคันนี้ หลังก็เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี กล้องถอยหลังเดิมโรงงานแบตโลโก้ทุกอย่างมาครบนะ นี่นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสีดำใครสนใจนะทัก inbox หาหนูได้นะคะ ผ่านมาแล้วสี่คันพี่ๆชอบคันไหนแคปหน้าจอมาได้นะตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะเป็นตัว สองจุดห้า นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดเหมือนกับคันคันดำเลยพี่ๆใส่ยาง Bridgestone มานะคะพี่ๆยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ นะยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าตัวสีบรอนซ์เงินเนี่ยภายในเนี่ยนะคะตัวนี้เขาจะได้เป็นตัวพรีเมียมนะคุมโทนมาสีดำนะคะ ตัวพรีเมียมเลยนะพี่ๆดูนะมีช่องนะคะในส่วนของปรับเอนหัวหมอนให้นะคะด้านหลังช่องวางแก้วน้ำจุดชาร์จ ยู เอส บี นะคะมีมาให้ปรับอากาศลมแอร์มีมาม่านข้างนะคะ manual ม่านหลังไฟฟ้ามือเปิด Smart Entry Keyless เหมือนเคยนะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ นี่นะคะ ช่องปรับอากาศลมแอร์นะคะมีมาให้เนาะของตัวเบาะคู่หน้านะคะ เกียร์อัตโนมัตินะพี่ๆจอ เจ บี แอล นะคะเหมือนกันออปชั่นนะถ้าเป็นตัวท็อปนะหลังคาซันรูฟนะคะมีม่านปิดไว้กระจกตัดแสงออโต้พวงมาลัย multifunction มี paddle shift มีล็อกเลนมาให้นะคะแล้วก็มี parking sensor แจ้งเตือนก่อนการชนมาให้นอกนั้นออปชั่นก็เหมือนกันหมดเลยถ้ารุ่นนี้นะคะกระจกจะออโต้สี่บานเลยพี่แล้วเบาะจะปรับคู่หน้าเหมือนกันหมดนะเป็น central lock ปรับเซตตำแหน่งที่นั่งของตัวเบาะได้นะคะ เหมือนกันนะแต่ออปชั่นเสริมนะคะที่แตกต่างกันก็ถ้า สองจุดห้า ก็จะต่างจาก สองจุดศูนย์ จี ขึ้นไปถ้า สองจุดศูนย์ จี ก็จะต่างจากตัวอ่าอ่าถ้า สองจุดห้า ที่เป็นไฮบริดพรีเมียมก็จะแตกต่างจาก สองจุดห้า รุ่นรุ่นที่เป็นไฮบริดธรรมดานะคันนี้ก็ไมล์เก้าหมื่นนะคะพี่พี่ ไมล์เก้าหมื่นหนึ่งนะ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันนะคะหายจากป้ายแดงไปแล้วนะคะประมาณแปดแสน แปดแสนนะหายไปนะคะจากป้ายแดง ปีสิบเก้าได้ไมล์เก้าหมื่นได้สีบรอนซ์เงินสภาพเนียนๆแบบนี้พี่ๆค่ะ ถ้าสนใจนะทักหาหนูได้เลยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะถ้าจัดแบบฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเลยนะคุณพี่สนใจคันไหนทักหาหนูได้นะคะฝากไว้ด้วยแล้วก็มีอีกคันนึงนะที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะตัวนี้เป็นตัวไฮบริดธรรมดานะคะเป็นตัวรอง ราคานี้อยู่ที่ ปีปีสิบเก้าเหมือนกันนะคะราคาเจ็ด เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะถ้าไม่ได้ติดออปชั่นอยากได้ราคาถูกลงมาเป็นแสนสองแสนนะสองคันเมื่อกี้นะคะบรอนซ์เงินเนี่ยเอาคันนี้ก็ได้พี่พี่ออปชั่นแตกต่างกันไม่เยอะมีตัวปรับเอนหัวหมอนนะคะ มีตัวอ่า ปรับเอนระดับนะคะของตัวเบาะแค่นั้นนะแจ้งเตือนกันก่อนการชนแจ้งเตือนการล็อกเลนนะคะที่แตกต่างกันไปนะตัวนี้ก็ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน นะคะได้ สองจุดห้า นะคะตัวรองท็อปไปใช้งานสีบรอนซ์เงินด้วยภายในคุมโทนมาสีดำเหมือนกันพี่พี่กับตัว สองจุดห้า ไฮบริดที่หนูให้ดูเมื่อกี้ มีหลังคาสลูปมีมาเหมือนกันหมดนะ แต่ว่าราคาถูกกว่ากันอยู่ประมาณเกือบ สองแสนนะคะ นี่เนียนกริบเลยนะด้านใน เป็นรถหน่วยงานรถประวัติศูนย์นะคะพี่ๆขาเอาไปใช้งานกันยาวๆ แจ้งอีกอย่างหนึ่งนะ พวกแบตเตอรี่นะคะที่เป็นลิเธียมไอออนเนี่ยนะคะเขารับประกันให้จากศูนย์สิบปีนะคะพี่ๆเพราะฉะนั้นแล้วแบตเตอรี่รับประกันถึงปี สองเก้า นะพี่ๆวิ่งใช้งานกันไปยาวๆนะคะเมื่อหมดใกล้หมดรับประกันพี่ไปเปลี่ยนถ่ายนะคะไปเปลี่ยนแบตลูกใหม่ได้เลย เพราะว่าทุกคันยังไม่มีการแจ้งเคลมแบตแน่นอนนะคะ เรารับประกันให้นะ มาดูคันสุดท้ายของเราพี่ๆค่ะ สองจุดห้า ไฮบริดนะคะคันนี้ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะพี่ๆ ราคาดีนะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่ง นะคะ ได้สีน้ำตาลบราวนี่แบบนี้เลย สภาพตัวรถคือสวยมากๆนะคะ ภายในเนี่ยคุมโทนมาเป็นสีเบจนะ ภายในจะได้เบาะหนังสีเบจพี่ๆ คันนี้ขอย้ำอีกรอบนึง ตัวรองท็อปนะคะ ปี สองพันสิบเก้า Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่ง ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ ดีมากๆสำหรับราคาตัวรองท็อปคันนี้และได้ไมล์น้อยด้วยนะคะ ให้ดูเลยฝากระโปรงเดิมๆ สีสวยๆนะคะ เป็นน้ำตาลบราวนี่ แม็กอลลอยเดิมโรงงานใส่ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ นี่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้า หมื่นห้า กลางๆเท่านั้น แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะพี่ๆนะ ดูนะคะ ความสวยของตัวรถ หลังคาสลูปกระจกตัดแสงแบบออโต้ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเป็นสีเบจ เนียนๆแบบนี้เลย รถใช้งานน้อยมากๆนะคะ พวงมาลัย multifunction มี paddle shift มาให้นะคะ เกียร์อัตโนมัติมาพร้อมกับโหมดสปอร์ตนะคะ และก็โหมด Eco โหมด Normal เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold หน้าจอกลาง touch screen นะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay Navigator นำทางแบบดาวเทียมให้นะคะ สวย เซ็นเซอร์กล้องถอยมีมาครบ กระจกออโต้สี่บานนะคะ แผงประตูคุมโทนขาวสลับดำแบบนี้เลยนะ เนียนมากๆ คันนี้ ไมล์เก้าหมื่นหนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน กลางๆ เท่านั้นนะคะ ด้านหลังเนี่ยจุดชาร์จ ยู เอส บี นะคะ ช่องระบายลมแอร์อากาศ ม่านข้าง manual ม่านหลังไฟฟ้า เบาะตึงๆ สวยๆ แบบนี้พี่ๆค่ะ หนูบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับใครที่เอารถรุ่นนี้ไปใช้นะคะ และเป็นรถหรู D segment นะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี สี่ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เซ็นเซอร์อีก สี่ จุดนะ กล้องถอยเดิมโรงงานพี่ๆค่ะ การันตีให้เลยว่าเกรด A แน่นอนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะผ่อนเพียง หมื่นสองพัน นะกับตัว สองจุดศูนย์ นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคันพี่ๆค่ะใครสนใจตัวไหนแคปหน้าจอทักมาหาหนูได้เลยเบอร์และไลน์น้องอนันต์ขึ้นให้ตรงหน้าจอเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้หนูขออนุญาตลาทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะพี่ๆแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะบริษัทเราอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะคะพี่ๆติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะใครสนใจแคมรี่รุ่นไหนนะคะแคปหน้าจอและทักไลน์หาหนูได้เลยเบอร์และไลน์หนูขึ้นให้ตรงหน้าจอแล้วเรียบร้อยลาไปแล้วนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ